มนุษย์
โกนครับโกนอืม
แล้วเราก็มนุษย์มนุษย์
เออ
ใส่ไปก่อนหืม
ขอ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 เอาน้ำใส่
เอาแล้วเนาะน้ำใส่เดียว โอ้ตัวเดียวได้เนาะสอง
ขอมือนะครับนี่
หมอกมันขนมันไหม้ครับหมอกว่าตัวมันไหม้หนังมันไหม้สักหน่อยไปละ หมอกมันเหลียงนะครับ เผาเมินกับไหม้แล้วมะ เอาหมอกพอดีพอดีครับ เออมันดีนะไก่ไม่ไข่นี่
ใกล้แล้วเนาะ
ไก่แล้วครับ นี่เผาแข้งมัน
เอาแข้งมัน
อืมไฟบักให้รู้ครับเดี๋ยวเอาลงไปใส่ปืนเลย
เออ เชฟเรา
สุดยอดดัก พอครับพอเนาะสุดยอด
ชัดเลยครับเดี๋ยวยังไงต่อครับ
อันนี้เอาไปล้างครับ คัดนะครับคัดเลย คัดเอาขนมันออกครับที่มันเป็นห้อยไหม้ห้อยอย่าง เออสุดยอด มันดีขนาด
ที่เขาย่างกินเหรอ
จะต้มยำครับวันนี้ต้มยำไก่ไม่ไข่ อ้าเถอะเหมาะเพียงที่เลยนะ
แล้วเขาต้มสักเกิงย่างสักเกิงบ่
เหมาะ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 
แล้วแต่มันเด็ดนะ
เนี่ยอะไรต่อครับจากนี้
จากนี้เอาไปคั่วครับคั่วไส้ออก
ตอนใส่เอา
เฟส
ไปเลยครับ
เฟส
โอ้นี่อย่างนี้ครับนี่เดี๋ยวนี่
คั่วไก่เนี่ยไก่ไม่ไข่แล้วนี่ ต้มยำอะไรเนี่ย โอ้ยจะเหมาะนะแก
โอ้ยไหนอ่ะงั้น
เน็ตหน่อยวิธีการคั่วไก่ของบาบ้านเนาะ
อืมเนี่ยเหนียงมัน เหนียงไปให้มันแตกมันจะเดี๋ยวมันจะติด
เอาวะครับอย่างนี้
จริงเหรอ
ฮะ
จริงเหรอเหมาะขนาดนี้
ใครมาก แอดมากก่อนแอดผม
ถ้าเอาก็จะเอาหื้ออะไรนี่ เนี่ยไปหื้อเหนียงมันแตกยกเหนียงออกกัน โกนมันโอ้ไปจีอ่ะ ผ่าเลยครับผ่าเลย
ตูดไก่
หาดีๆนะครับผมเสียมือ
มีด
แค่มีดนี่ก็
สุดยอดละฝนวันข้ามครับวันนี้ ก็จะไล่
มันบอกคุ้มขนาดนั้นบอก
อืมสุดยอดละ
ครับ บับ บับบับนี่กันเนี่ยธรรมดาถ้า
ให้จะแน่นนะครับเนาะ
ถ้าบ่ชำนาญนี่เหลียวแฟนเลยนี่นะ เสียวมือเดี๋ยวผมช่วยกำนะครับ
มาละมาละ
มาละมาหัวละ
มาละมาละ
โอ
เอาหัว้แล้วเรากำเรากำเฮ้ย
เฮ้ย ครับนี่ครับ ดึงจากบนลงมาเลย
พวกเขาเถอะ นี่กะฝีมืออะนะ เนี่ยแบบบ่ต้อง
ต้องมีแบบ
เลือดบ่ต้องหนังเปื้อนเลยนี่
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ดอก
หมอมีใครอยู่นี่
สุดยอดสุดยอด
แบบเคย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 อ้วนเลย
มีกระม้วนไข่ครับ
เคยอ้วนก็
ไก่อ้วน
ปัดนี่หน่อยครับ
ตอนนี้บอกนี่เนาะ
ปัดปัดไล่ขวางเลยเออน่ะ
ไรเงาได้ป่ะครับ
มีมีหน่อย
เรียบร้อยเลยครับนี่
ต้องมีอย่างครับถ้าขี้บ่าเนี่ยบัดล้างแล้วครับ
มันต้องล้างก็ได้เนาะยี่เนาะ สุดยอดเลยนะนี่นะ
กกปากมันเห็นหน่อย
โอ้ฝีมือเนาะ
กกครับกก นี่เขาจะบอกกกแล้วครับมันจะแยกแบบก้อมก้อมก้อมที่จริงจะต้มเป็นตัวนะครับแต่วันนี้หม้อแก่ผมมันน้อยเลยต้องแยกเป็นก้อนเป็นก้อนครับ อันมันใส่บะมด
ถ้าหม้อใหญ่นี่ต้องรอปุ่นนะเนาะงานแต่งปุ่นนะเนาะ
ครับใส่ เออคุณนะครับ
จะไม่ได้จะได้แต่งเนาะ
แต่จัดหม้อใหญ่เลย
ฮะ ว่าไม่ได้จะได้แต่งเนาะ
เดี๋ยวใจเย็นๆ
เจ้าสาวเจ้าสาวดีไล่ละ เจ้าสาวดีละ
ก็หาเจ้าสาวบอกป้าครับ ครับแยกเป็นนี้ครับแยกเป็นตีนเป็นตีนเป็นปีกเป็นขาแยกไว้ตีนตีนครับ
เนาะ
เออ แข่งนี่เขาออกครับ
แข่งนี่เอาไปเผาวะเนาะ
ครับเอาไปเผา
ดื่มละ เผาเผานี่จะเผากินเล่นกินกับอย่าง
กินเล่นนะครับ
กินกับชาขาว
ชาขาวอิลุลุอย่าง
<laughs>
เนี่ยครับเนี่ยคือขาครับ เอาอีกแล้วครับ
อืม
มันเป็นขามันเป็นขา
ตัวครับ น่ะ
ขาถึงแล้วเนาะ
ผักครับ สองผักครับ
พอแล้วน้องก็
ครับพอครับนี่คือต้มเลย
ผมผมผมให้ตามให้ตาม
ครับ เห็นนี้ครับ
โอเคครับ
อะไรนะ
จากนี้
จากนี้เราจะเอาไปใส่หม้อแล้วครับ จากที่โกงแล้วเป็นก้อนเป็นก้อนนี่ครับ
จัดไปครับเดี๋ยวใส่หม้อเลยครับครับ
ประมาณนี้ จักเอาไปใส่หม้อแล้วครับ
ใส่น้ำก่อนครับ
ใส่หม้อพอประมาณครับผม
เขาเรียบนะเดี๋ยวนะ
แล้วเราจะตามครับ ตามให้มันละเอียดละเอียด
เจ็บใหญ่พอแล้วเฮ้ย
ไป
เปิดหม้อเลยนะครับเนาะ
เปิดหม้อเลยครับ
เปิดหม้อ ใส่เลยครับ
ใส่เลยครับใส่รอน้ำเดือดครับ
ว่า
ใส่ไปเลย เดี๋ยวถ้ามันนี่มันน้ำเดือดมานี่เหลืองงอกขนาดนะครับนี่
กินนี่หอมเลยเนาะ
ครับผม
ปิดฝาเลยเนาะ
เราก็ปิดฝาไว้ครับเดี๋ยวเราจะใส่ยำยางหนึ่งครับผม
โอ
ไก่กับพร้อมครับ
้
ใส่ไปแล้วครับ
เหลืองหม้อขนาดเนาะ
เออ
หอมกินจะไคร้
สุดยอดครับน้ำก็เหลียงมะ ไปเลยครับใส่ไปเลย
ห้ามเลยนะครับมันจะลงหม้อ
ครับจากนี้เขาก็รอครับรอไก่มันสุกคนหน่อยครับโอ้
หม้อหม้อนี่ก็แกวนเหมือนกันเนาะจัดพอดีเนาะไก่ตัวนี้เนาะ
กะจับแล้วครับนี่
ฝีมือเด้อ
โอ้ จากนี้เขาก็
รอครับนี่ครับรอน้ำเดือดอย่างเดียวต้มให้มันสุกครับ
เหรอ
ตะกี้ลืมใส่ใบมอนนะครับพี่น้องใส่ไปหน่อยเนาะเพิ่มความอร่อยกลมกล่อมแทนสมุนไพรเนาะ
ใส่หน้าก็ครับ
ยิบมือก็ได้ครับ
ยิบมือ ใส่นี่มันจะรสชาติ
เดี๋ยวครับพรากพรากพราก
อันนี้ ห่างจากห่างเหินห่างหายนะครับพลาด
ครับ โอ้
ไอ้ยังไงต้น
นี่ครับ หักของป้อมครับ ถ้ามีก็เอาใส่ตัวเล็กก็ได้ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับน้ำเดือดแล้วกะ
ใส่ โอ้ครับพอแล้ว
เดือดละ
น้ำเดือดเปิ้งกับผมไปตรงนี้ผมได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
ขอน้ำนะครับเหลียงเหมาะขนาด
ยิ้มหน่อยครับ
เอาจิ้มหมดละ
ยิ้มหน่อยไง
จิ้มแบบจิ้มได้มันแบบซุกจ้ะ
ยิ้มแค่สุกแล้ว
โอ้ตับหวาน
โอ้ทำไมยิ้มไปสุกเลย
ครับจากนี้ก็รอครับรอให้มันสุกครับ ถ้ามันสุกปุ๊บ
ปิดหม้อเลยเนาะปิดฝาเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับปิดฝาไว้ก่อน มันยังมาถึงที่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องแล้วผมเครื่องใส่ พอครับมีอย่างพอง ตะไคร้ข่าหอมขาวหรือกระเทียมครับ เม็ดเมล็ดผักชี เกลือนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกลือพงวานนะครับเกลืออนามัย
โรงพยาบาล
ให้ปวดบวกมากี้ผ่านผ่านพวกมุกนี่ <laughs> ทานไปได้ครับพริกพริกแห้งพริกคั่วครับผมนี่ไปคั่วมาละตะกี้
อันนี้คือ
ใส่ทีเดียวเลยครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวเอาใส่ทีละอย่างครับใส่เกลือนิดหน่อยพอ เดี๋ยวไปปรุงทีหลังแฮมครับ นี่ผักชี นิดหน่อยพอ ถึงเวลาครับเหมือนเดิมครับ บดก่อนบดก่อนกันมันกระเด็นครับผม
ใส่ใส่แบบแกนนะใส่
ตะไคร้ครับผมใส่ลงไป หอมขาวครับผม
เดี๋ยวนี้
ข่าครับผมใส่ลงไปเลย
ทุกอย่างใส่ลงไปหมดแล้วเนาะ
ใส่หมดแล้วครับผม หมดเลย ไม่ต้องเด็ดก้อนออกนะครับ เพราะว่าพริกมันกรอบอยู่แล้วเราไปคั่วมา โอ้พริกสด พริกสด
ขนาดปลาไหม้ยังสดๆอยู่เนาะ
<laughs> พริกมาตาย
พริกปลาตายด้วยนี่ คั่วจนพันพังตึงๆ
แป๊บเดียวครับผม นี่เกือบใกล้จะเสร็จแล้วครับผม รออีกแป๊บหนึ่ง
ไก่ไก่มันเดือดแล้วนะเริ่มใจ นะไก่มันเดือดแล้ว เข้าใจเข้าใจวะ
มาครับมาดูครับมาดูครับเสร็จแล้วครับ นี่
โอ้
อย่ามาเหมยไปติ๊กๆนะถ้าเราไปติ๊กๆ
น่ากินครับ
โอ้
กับบูมอ่ะ
เหมาะขนาดเลยเนาะ
น้ำพริกบาวบ้านเลย ครับจากที่เขาต้มไก่สุกแล้วครับใส่ตักใส่ถาดครับเราไป ซีกซีกซีกเป็นก้อนก้อนครับเราจะมายำในหม้อเนี่ยครับอืม
ก็โทษ
เออ
โอ้น้ำแล้วเหลือง
เหมาะเหลียงไก่เหลียงหม้อครับ
สุดยอดเลย
โอ้
น้ำมาค่อยฮ้อนตัวเนาะเดี๋ยวผมจิ้มเขาเนอะ
จิ้มไปจิ้มยำมาแล้วห้ามฮ้อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนวดหนวด
บ่ฮ้อนเนาะ น้ำอุ่นอยู่
เออขามเนาะ
เหมาะขนาดนั้นเอ้ยแต่ละน้ำจน
เออของมันขึ้นลานเนี่ยมันได้กันนี่
ไม่ไม่อุ้ยผมมาก
ไม่รู้จะว่าไง
ผมขอตับไปข้างหลังได้ไหม
เออเดี๋ยวเล่นเสมอเนี่ย
สุดยอดเหลียงมะเหลียงงามเนาะ
อันนี้พ่อผมก็มากขนาดนี้นะ
จะใคร
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่
จะใคร โอ้สุดยอดเอา
เครื่องในละขอเครื่องในละ ตักเครื่องในละ
นี่ก็มี
นี่นี่นะเครื่องในนี่
อือ
เยอะแยะเยอะแยะ
เป็นเทพยาธิเนาะเยอะเยอะแยะนะ
ไม่ใช่ญาติ
น้ำลายไหลครับแค่กาบนี่น้ำลายป่าน
พูดเลยเนาะ
ให้กินแล้วครับนี่
มาครับมาครับจากนี้เหรอ ไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวจะไปซีครับซีเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วอย่ามายำ
ที่เอามาตินมองอะไรดี
ตับเหลวมัน
แล้วแต่ชอบครับตีนใหญ่ตีนน้อยอ่ะฉีกตามใจชอบแล้วครับ
ครับผมไปเลยเนาะ
ไปเลยครับไปเลย
พอพอหน้าอย่างกับพี่ซีอ่ะ แอดมินอ่ะ
หน้าตาก็รอครับแต่ยังกินล้ำ
คัดคัดสี คัดสีมันเหรอ
ฮะ ข้าแต่คซี ซีไก่
โอ้ซีไก่ครับ
โอ้ เดี๋ยว
กินขา
นี่อันนี้
เฮ้ยกินโอ๊กกันนี่
ฉีกเลย
เอาตามสบายครับตามสบายใจเลยเนี่ยจะเอาน้อยเอาใหญ่
พอพอไปอีกลื้นน้ำลายอยู่หลังเนี่ย
นี่
เจ็บเพนพอไปอีกคุณเพกเพก
ฮะ
ไอ้ไอ้นี่อย่างนี้เขาดูกันนี่
โอ้โหพอ
เอาเอาเต็มที่เลย
พอบัตตันอ่ะ
กันเนี่ย กันนึกว่าเสียงอย่างเจ็บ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 ไปเนาะ
พอ พอบัตตันเอาออกอ่ะ
เริ่มมามากินแล้วก็มา
เขาก็เข้านิดๆเนาะ
นี่ขาเนี่ยขา
นะครับเอาครับ
พระเอกกี่บุญลื้นน้ำลายบุญเราบุญ
โอ
อาหาร้นี่ลูกน้องลูกน้องแนวหลังแนวหลัง
ลูกน้องรอ รอรอกินอย่างเดียว
เสียเสียเสียโยกกล้องพอลูกน้องกำลังรอกับพี่กัน
อันนี้ลูกน้องครับ
แนวหลังอย่างแนวหลังเพื่อนนะ
กำลังรอครับ โกโก้ เดี๋ยวมันก็ได้ลงหม้อละ
รอรออย่าเต็มที่
รอใหญ่เต็มที่
โกโก้
ขนาดปล่อยสักกำยังฮ้อนอยู่เนาะ
อันนี้เขาก็ไล่ซิกไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผมได้คิดเลยครับ
ครับที่เลยเลย
โอเคเนาะเดี๋ยวก็วางกำนอนทันแล้วเนาะ
ครับเดี๋ยวก็ว่ากัน
ครับผมใช่ครับผม
อ๋อถ้าแบบแล้วอ๋อ
เอา มีสแตนเลสให้มา มันฮ้อน
ครับทุกคนครับ ตอนนี้เนาะ เป็นจะได้นี่
หลังจากที่เขา นั่งซีกันเมื่อกี้ครับผม นี่ครับก็ได้ละเนื้อไก่เต็มถ้วยชามใหญ่เลยครับ
โอ้ หมอขนาดเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไปยำครับผม ไปยำแบบสไตล์บาบ้านเหมาะขนาดเลย
น้ำพริกนี่
น้ำพริก น้ำพริกบาบ้านครับผม
ลำ
สูตรบาบ้านเหมาะแน่นอนอร่อยแน่นอน
นี่ดู ดูพริกมาบ้านอ่ะ
รับรองดูน้ำพริก น้ำพริกครับ
อืม จากนี้ไปเขาก็ ไปเลยเนาะ
ครับผมเดี๋ยวครับไปไปยำครับยำไก่ยำไก่ลำ
ไปไปยำกันเลยเนาะ ไอ้คนนี้เป็นคนยำไหมครับ
ครับต่อไปครับเป็นขั้นตอนการยำไก่แล้วนะครับ จากที่เราซีกอย่างเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปยำเลยครับ
ลิ้น ลิ้นเริ่มจะหวั่นกันแล้วครับ
ใส่ครับเนี่ย
ใส่พริกครับขั้นตอนแรกเราใส่พริกก่อนเลยครับ อันนี้
ใส่หนักครับพริกนี่
แล้วแต่ชอบครับถ้ามากเผ็ดก็ใส่นักๆเลยครับ แต่ผมจะใส่ประมาณนี้ครับประมาณ เอาแบบ
นั่งนั่งนะ
เก็บเต็มปากครับ ประมาณนี้ครับ
เขาเดี๋ยวเราจิ้มผมกำเราเนาะ
จิ้มครับครับ
จีนขึ้นหุ่นดังเลย
ครับโกนโกน
เหมาะขนาด
ต่อไปขอเป็นรสดีครับ
รสดีครับ
รสดีครับ
นั่นแหละมันมีลูกมือนี่เชฟ
มีมีผู้ช่วยครับอันนี้มีช่วย
ไอ้ยะ
ถ้าเกิดว่าผมกำพิษให้เหี่ยเป็น
เอ่อ
ใส่ไปแล้วครับ
ผงชูรสจะยุ่งเลย
ช้อนปลาย
รถรถดีใส่ได้รถรูปเอาเนาะ
สองช้อนเลยเนาะ
ครับ
ดูเหมือน
ที่ใครไปซ่อม
ต่อไปโอมามิครับ
อูมามิเฮ้ย
ผงชูรสครับ
ผงนัว
ผงนัวครับ
มาแล้ว
อันนี้ก็แล้วแต่ชอบครับ ผมโกหัวร้านใส่ไปครับเห็นหน่อยนะแถมแถม
เอาปึง
นี่
นี่ดูเกียร์
เกี่ยไว้ก่อนครับเดี๋ยวพี่เขา
อ๋อมาเอาจากกัน
จิ้มทีหลังครับ
เออ
ต่อไปครับ
โกนครับโกนโกนโกนให้เข้ากัน
คนคน
อันนี้คือ ส่วนผสมของน้ำนะครับใส่น้ำมันกินน้ำ
เออพอดู
กินไก่อยู่ให้นะครับอืม
พอดู น้ำจนเออพอดู
เอา
สีแท้จะเผ็ดเนาะ
ครับเผ็ดเผ็ดอยู่ที่คนชอบครับถ้ามักเผ็ดใส่ไปเลยครับ
ลองชิมพอละ
จิ้มเอาก่อนครับ
เพราะว่า
อ๋อ
น้ำฮ้อน
ผู้สวยกับน้ำลายปั่นขนาดไปเดี๋ยวนี้
จากพริกครับจากพริก
จากพริก
จะพริกจะพริกใส่พริกครับจะพริกใส่พริก
แต่เพิ่งมา อันมันนี่บัตรแล้วกัน
เติมแบบนี้ครับ ต่อไปก็เป็นเกียร์ครับ
โอเกียร์เกียร์ห้องบ้าน
มันจางเกียร์
เขี่ยโรงพยาบาลเฮ้ยไม่ใช่
เกียร์เอ้ยอนามัยครับ
<laughs>
หรือเกียร์
ใส่มากเลยครับ
กว่า
อันนี้ก็คือมันจางน้อยจางน้อยเขาก็ต้องชิมเอาครับว่าใส่
กว่าจะไปได้ขอเปิ้นขนาดนี้อ่ะเกลือเลย
แต่ของผมมันจางนักครับใส่นักหน่อย
ส่วนต้นกี้เราไม่ได้ใส่เนาะ
ครับกับบดีใส่นักแล้ว
เว้ยไม่ใช่ครับตอนตอนเนี้ยก็ตอนเขาตอนน้ำพริกเขาใส่นักมากวนเกม
พอใส่น้อย แม่นเขาต้องมาเติมแบบ
อืม
ครับ
นี้ครับ
ตอนนี้ดีกว่า
ห่อก็ก่อยเติมไปครับ
คนคนไหนมักมักเกมมักเผ็ดอย่างใส่ใส่เอง
โกนครับโกนโกนโกน
กับข้าวมันมีสูตรแต่ตัวนะครับผม
นี่ครับน่าจะเข้ากันละ
ครับคน
ครับจากที่เขาปรุงน้ำแบบได้ที่แล้วครับจับรสจับชาติแบบข้าวพริกข้าวเกลียวละ จิ้นไก่ลงมาเลยครับ
เดี๋ยวก่อนผมขอจิ้มได้ก่อน
ได้ครับเดี๋ยวจิ้มจิ้มจิ้มอืม
ผมขอจิ้มก่อนมันจะได้นี่ก่อนนะ
อ่ะก่อนจะใส่ไก่ให้จิ้มนะครับหวานน้ำมันหนัวขนาดไหน
ขอจิ้มก่อน
เอา
รอยยิ้ม
อ๋อ หอน
ฮ้อน
หอน
ฮ้อนแต่โอ้หลวงกี่ตับไก่มาแล้วเลย
ได้แล้วครับได้แล้วรสชาติได้ละได้แล้วครับรสชาติได้เลย
ลำอ่ะเหรอ จีมพอแล้วผู้สวยขั้นลองจีมพอใส่จีนเนี่ยจะลำหน่อยเนาะ
เออ
ว่ามันสะเดนสะเด้อ
โอ้มอแต่แต่ไก่ตัวนี้
อืม
เดี๋ยว เอา เข้าอุ่นๆ
เข้าอุ่นๆ เราเกี่ยว
อืม
อู้บ่ได้อู้ได้บ่ดี
ครับจะเอาไก่ไปอันนี้ก็คือ
นี่ครับ
มีอย่างครับจะใส่
ส่วนประกอบทีหลังครับมี หอมป้อมต้นหอมผักชีนะครับมีผักไผ่หอมด้วนนะครับที่เราเตรียมไว้
ครับ
ใส่เลยเหรอ
ผักไผ่คนไทยห้องผักเพลวเนาะ
ครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้
ใส่เลยไปเลยเนาะ
คือใส่ลงไปแล้วครับหมดเลย
มันต้องมันต้องรีแลนั่งเนาะ
ครับต้องเรียนนะคือ
ใส่เลยวาง
ดำลงไปเลยครับอืม
นั่นแน่ เดี๋ยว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 
ครับนี่ก็คือโกนครับโกนอืม
มนุษย์
แล้วเราก็มนุษย์มนุษย์
เอ
เอาครับได้เต็มเลยเลยถ้วยชามใหญ่ๆเลย
อ
โอ้เหมาะเนาะ
บางคนน่ะข้างๆขยักขนาดแบบนี้ตักแต่เจ้าหรอ
พอนะครับพอนะครับ โ
ว้า
เดี๋ยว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 
น เดี๋ยวเราจะไปจิ้มครับจ้ะสำเร็จแล้วครับนี่สำเร็จแล้ว
ตักใส่ถ้วยเนาะ น้ำลายป่านแล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อนตากล้องตากล้องเริ่มโจมแล้ว
ไปเดี๋ยวเราตักให้ช่วยจิ้มแล้วครับ
นักขนาดนี้
เติมน้ำหน่อยเติมน้ำหน่อย
น้ำใส่ น้ำหน่อย น้ำหนึ่งหม้อคันนี้
เข้มข้น
คนเถอะ
น้ำแหมน้ำแหม
เอาน้ำหนักนะ
น้ำหนักเลย
น้ำหนักเอาหีบเนาะ
แม่น พอละ
เอาเอาหน่อย
ไปตักกันถ้วยหนึ่ง
เอาถ้วยหนึ่ง ใส่จอนก่อน ผมพูดอย่างนี้เขา
อ่า
หีบปากหีบคอได้นี่นะอ่ะ น้ำใส่ละหอมเนาะ หอมใส่ไป ใส่ไปก่อนหืมนี่
พอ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 น้ำใส่
เอาแล้วเนาะน้ำใส่เดียว โอ้ตัวเดียวได้เนาะสองถ้วยเนี่ย
ตอนนี้เราตักกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปถึงเวลา จิ้มแล้วก็ ปรุงเพิ่มเนาะ
อ่ะ อ่ะ
แล้ว
คนคน
เขาก็กลนกลนเลยครับนี่ครับ อันนี้คนละยำครับเอ้ยแม่นะยำไก่
คนละยำหรือว่า
อันนี้ยำไก่
คนยำไก่
คนยำไก่ จิ้มครับครับ
เออน้ำลายไหลขอจิ้มมา
อืม
อื
อืม
ม
เหมาะส้ม ขนาดล้ำ
ไก่จิ้ม
เดี๋ยวก่อนเด้อ
ขยะขยะกันเนาะ
ไก่จิ้มมาได้ไต่เพื่อจะได้มดละ
ตาตากล้องน้ำลายปุ๊บ
ครับเดี๋ยวเขาจะมาจิ้มกันเป็นหมู่เลยอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้อง
ฮะ
นั่งแต่ก่อนนะจิ้มเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขานั่งกินด้วยกันอืม
ผมบอกแล้วเนาะ
จากที่ว่าจิ้มคนเดียวมันอิจฉามันน้ำลายปั่น
อินดูอินดูอินดู
เราอินดูอืมต้องมาจิ้มกันเป็นหมู่แล้วครับอืม
น่าอินดู
เหมาะเหมาะเหมาะ
ไปเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปก่อนจิ้มมาแล้วเนาะ
ครับมา เดี๋ยวขอรับจิ้มกันนะ
ให้ความจิ้มมาละให้ความจิ้มมาล้างวะ
ครับผม อ๋อจิ้มจิ้มมาครับ
อืม
ให้เชฟก่อน
อันนี้คือต้มแซ่บครับ มะนาวเข้าไปไก่เป็นต้มแซ่บอืมเดี๋ยวกี้ต้มยำไก่ได้แต่ไม่ได้ไก่เป็นต้มแซ่บหรอ
อืม
โอ้
ไหนพอละ
อืม
ถึงว่าเนาะ
ถ้าจะอินนี่สี่
ส้ม
สี่กินเลยครับ
เดี๋ยวนะ ตกลงว่าจะทายเป็นอันนี้ก็ครับนี่
ส้มมะ
แต่ก็แต่ก็กำพันนะครับ
ไอ้พ่อง ไอ้พ่องก็กินพ่องก็แค่อยากอ่ะ
ยก กินสามคนมาเนาะ
ครับ คือมันได้แบบ
ห้องอาหาร
รสชาติส้มมะนาวมาแบบอืมเหมาะครับ
อืม
ขอรับคนมากส้มครับถ้าแบบถ้าแบบแนวต้มแซ่บครับ เหมาะเหมาะโอเคแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่กล้อง
ครับ
อิ่ม
ห้อง
หน่อยเนาะ
แล้วจากก็จิ้มนะ
ครับเลยนะ
ห้องก็แค่อยากห้องก็อิ่มแล้ว
อิ่ม
แต่กล้องขยะแก
มาครับเดี๋ยวเรามาจิ้มด้วยกันเป็นหมู่เลย
ครับ
ไปเลยครับ